รู้หรือไม่ศัลยกรรมขากรรไกรและศัลยกรรมโครงหน้าแตกต่างกันนะ และการศัลยกรรมขากรรไกรกับการศัลยกรรมโครงหน้าแตกต่างกันไหม ถึงแม้ว่าการผ่าตัดทั้งสองอย่างนี้นะคะ จะเป็นการผ่าตัดศัลยกรรมที่กระดูกใบหน้าค่ะ แต่ว่าก็มีการผ่าตัดแก้ไขคนละจุดนะคะ แล้วก็มีวัตถุประสงค์ของการผ่าตัดที่แตกต่างกันอีกด้วยค่ะ การศัลยกรรมโครงหน้าและการศัลยกรรมขากรรไกรแตกต่างกันอย่างไรนะคะสำหรับการศัลยกรรมโครงหน้านี้นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า contouring ค่ะ จะเป็นการศัลยกรรมนะคะที่โครงหน้าที่เส้นขอบของใบหน้านั่นเองค่ะ ส่วนการผ่าตัดขากรรไกรนะคะ จะเป็นการผ่าตัดศัลยกรรมนะคะบริเวณโซนกลางของใบหน้า เพื่อเลื่อนตำแหน่งของขากรรไกรเพื่อการสบฟันที่ดีขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ใบหน้านะคะมีความสมส่วนแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ การศัลยกรรมโครงหน้าและการศัลยกรรมขากรรไกรอะไรอันตรายมากกว่ากัน ต้องบอกว่าทั้งคู่นะคะมีความอันตรายพอๆกันเลยค่ะ ถ้าไม่ได้อยู่ในการควบคุมดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการผ่าตัดทั้งสองอย่างนะคะจำเป็นอย่างมากเลย ที่จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะทางโดยตรงค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความซับซ้อนนะคะ การผ่าตัดศัลยกรรมขากรรไกรก็จะมีความซับซ้อนที่มากกว่านั่นเองค่ะ เนื่องจากนะคะจะต้องมีการทำงานร่วมกันระหว่างศัลยแพทย์กับทันตแพทย์ค่ะ เพราะว่าการผ่าตัดขากรรไกรเนี่ยนะคะจะเป็นการผ่าตัดเพื่อเลื่อนส่วนกลางของใบหน้าค่ะ ดังนั้นก็จะต้องแก้ไขโครงหน้าให้มีความสมดุลกัน เพื่อผลลัพธ์นะคะที่เห็นผลอย่างชัดเจนถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังต้องคำนึงถึงเรื่องของตำแหน่งและก็การสบฟันอีกด้วย ดังนั้นนะคะก็จะมีความละเอียดอ่อนที่มากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการผ่าตัดศัลยกรรมขากรรไกรก็จึงมีความซับซ้อนมากยิ่งกว่าการผ่าตัดโครงหน้าค่ะ คนส่วนใหญ่นิยมทำศัลยกรรมโครงหน้า เพื่อเหตุผลด้านความสวยงามที่มากกว่าจริงไหม ต้องบอกเลยนะคะว่า อัตราการทำศัลยกรรมโครงหน้ามีมากถึง 9 ต่อ 1 เลยค่ะ เมื่อเทียบกับการศัลยกรรมขากรรไกร ข้อดีของการศัลยกรรมโครงหน้ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ใช้ระยะเวลาในการผ่าตัดที่น้อยกว่าค่ะ ข้อ 2 นะคะ ระยะเวลาในการพักฟื้นไวกว่าค่ะ ส่วนข้อ 3 นะคะ ความไม่สะดวกสบายต่างๆ ที่เกิดขึ้นน้อยกว่าค่ะ และสำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่ามีปัญหาด้านของโครงหน้าหรือว่าขากรรไกรนะคะ แนะนำว่าให้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อที่จะได้วางแผนการรักษาได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเกร็ดความรู้ที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ กับ Beauty IQ ค่ะ